เจ็ดกฎเหล็กชะลอวัยให้ดูเด็กฉบับคุณหมอแนนซี่ เพื่อที่จะให้เราดูดีแล้วก็ดูเด็กอยู่เสมอนะคะ ข้อหนึ่งกินน้อยแก่ช้าหน้าเด็ก ข้อที่สองน้ำตาลคือตัวร้าย ข้อสามอ้วนแล้วพังหมด ข้อสี่เรื่องของสารพิษ ข้อห้าคือร่างกายเป็นกรด ข้อหกฮอร์โมนต้องได้พีค ข้อเจ็ดก็คือการคิดดี อารมณ์ดี จิตใจดี ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะดีไลฟ์ครั้งแรกกับคุณหมอแนนซี่นะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ แนะนำตัวอีกทีนึงนะคะ แพทย์หญิงพรสยาพัฒน์ลิขิตธรรมกูล หรือว่าคุณหมอแนนซี่นะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนเข้ามาก็คงอยากรู้เคล็ดลับเลยว่า เอ๊ะทำยังไงเราถึงจะดูดีแล้วก็ดูเด็กอยู่เสมอนะคะ หลายคนพอเริ่มอายุเยอะขึ้น เราก็จะสังเกตว่า เอ๊ะ ผิวเราเริ่ม เริ่ม เริ่มมีริ้วรอยละ เริ่มเหี่ยวนะ เริ่มกร้าน เริ่มแห้งนะคะ ทำยังไง หรือว่าสุขภาพเราไม่ฟิตเหมือนเดิม เราเริ่มเหนื่อยมากขึ้น เราไม่อึดเท่าเดิม เราไม่เก่งเท่าเดิม ไม่ฉลาดเท่าเดิม พวกนี้เป็นสัญญาณของ aging นะคะ หรือว่าความ ความ ความชรานี่แหละ ทีนี้ถามว่าพอเราถึงจุดนี้ละนะคะ เราจะทำยังไงให้เราเนี่ยยังสวยแล้วก็ดูดีไปนานๆนะคะ วันนี้หมอจะมาให้คำตอบทุกคน โดยเริ่มจากกฎข้อที่หนึ่งเลยนะคะ กฎข้อที่หนึ่งซึ่งเป็นกฎข้อที่สำคัญที่สุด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 นะคะ กาหัวใจนะคะ หนึ่งร้อยดวงนะคะ นั่นก็คือ กินน้อยแก่ช้าหน้าเด็ก ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการทำ calorie restriction นะคะ การรับประทานอาหารที่มีจำนวนแคลอรี่จำกัดต่อวัน โดยที่ยังได้ จำนวนของวิตามินสารอาหารเนี่ยที่จำเป็นอย่างเพียงพอ นะคะ มีรายงานจากวิจัยทางการแพทย์เลยนะคะ ระดับ Meta Analysis นะคะ งานวิจัยจากงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ Meta Analysis เนี่ยพบว่าการลดจำนวนแคลอรี่ลงนะคะ เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะคะ จะทำให้เราเนี่ยอายุยืนขึ้นได้จริง สัดส่วนอาหารที่คุณรับประทานในแต่ละมื้อนะคะ ให้แบ่งเป็นสี่ส่วนเนาะ และให้คุณกันออกไปหนึ่งส่วนนะคะ คิดง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็คือเราก็จะรับประทานอาหารที่สามารถลดลงได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน นอกจากนี้นะคะ การทำ calorie restriction ที่หมอบอกเนี่ย ทำให้เราดูเด็กลงได้ เพราะว่ามันช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการหลั่ง growth hormone นะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์นะคะ ที่เป็นฮอร์โมนที่สาวๆทุกคนนะคะ หมายปอง จะทำให้เราดูเด็กลงได้นะคะ ข้อสองก็คือน้ำตาลคือตัวร้ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรารับประทานอาหารที่หวานนะคะ น้ำตาลส่วนเกินที่แบบถูกดูดซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วจะจับกับโปรตีนในร่างกายของเรา จับกับเส้นใยคอลลาเจนของเรา จับกับเส้นใยอิลาสตินของเรา ทำให้การยืดหยุ่นของผิวหนังนั้นเสียไป นะคะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่ยืดหยุ่นเด้งดึงเหมือนสมัยที่เป็นเด็กอีกต่อไปนะคะทำให้ผิวเราแห้งนะคะทำให้ผิวเราเกิดริ้วรอยขึ้นนะคะดังนั้นเราจะต้องลดความหวานลงในชีวิตของเรานิดนึงนะคะจากการรับประทานอาหารนะคะเราจะเรียกว่า switching นะคะเป็นการเปลี่ยนกลุ่มอาหารที่เรารับประทานสมมติเราเคยชอบกินเป็นขนมปังขัดขาวให้เราสวิชมาเป็น ขนมปังที่เป็นกลุ่มโฮลวีตนะคะหรือว่าทุกครั้งที่กินขนมปังกินผักเข้าไปด้วยนิดนึงนะคะใส่เมล็ดธัญพืชนะคะโรยงาโรยเมล็ดทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยลงไปนิดนึงนะคะก็จะทำให้การดูดซึมหรือว่าการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยไม่สูงมากนะคะทุกคำมีแป้งทุกคำมีผักนะคะจะช่วยแก้ปัญหาเนี้ยได้ดีขึ้นมากนะหรืออย่างเช่นข้าวนะคะข้าวก็อาจจะรับประทานเป็นข้าวกล้องนะคะหรือว่าทุกครั้งที่รับประทานนะคะมีพวกผักมีพวกไฟเบอร์มีธัญพืชร่วมด้วยก็จะแก้ปัญหานี้ได้ดีขึ้นนะคะทำให้เราสวยได้นานๆเนาะกฎเหล็กข้อที่สามคือ อ้วนแล้วพังหมดนะคะอย่าให้อ้วนนะคะพอเวลาที่เกิดไขมันมากขึ้นร่างกายเราอ้วนขึ้นเซลล์ไขมันเล็กๆใหม่ๆเด็กๆเนี่ยนะคะเวลาที่มันเกิดขึ้นมา มันก็จะหลั่งสารที่เป็นสารอักเสบออกมาในร่างกายเรื่อยๆนะคะสังเกตไหมคะว่าอ้วนแล้ว อาจจะเป็นสิวเป็นผื่นได้ง่ายขึ้นเกิดการอักเสบได้ง่ายขึ้น หรือบางคนมีผิวหมองคล้ำเป็นแผลหายยากนะคะ ผมร่วงนะคะนะคะ นิตยสาร Forbes นะคะเคยได้ทำทำการศึกษากับมหาวิทยาลัย Harvard นะคะ พบว่าไอสารที่เรียกว่าสารอักเสบเนี่ย เขาได้เรียกว่าเป็นสารที่เรียกว่าเป็น silent killer นะคะคือเป็นฆาตกรเงียบนะคะของเอ่อ คนในสมัยใหม่นะคะโดยเฉพาะคนที่เรียกว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะ Young ซี อี โอ เนี่ยพบว่า สาเหตุการตายส่วนใหญ่ของ Young ซี อี โอ คือภาวะหัวใจเฉียบพลัน เกิดมาจากการที่มีภาวะสารอักเสบในร่างกายเหล่านี้สูงๆนะคะ นอกจากเกิดจากการที่มีไขมันสูงแล้วเกิดจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะ ภาวะความเครียดของร่างกายที่มีมากมีสารอนุมูลอิสระในร่างกายสูงนะคะก็สามารถทำให้เกิดสารอักเสบในร่างกายพวกนี้ได้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคทางความเสื่อมความแก่ความชราเกิดขึ้นมา ตามมาได้เช่นกันนะคะนะคะข้อที่สี่ก็คือ การได้รับสารพิษหรือว่าท็อกซินนะคะในชีวิตประจำวันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้นะคะเราเผชิญอยู่กับภาวะมลภาวะสารพิษแล้วก็สิ่งต่างๆที่ไม่ดีมากๆเลยนะคะอย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ถือว่าใช่เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าในชีวิตประจำวันนะคะใครที่ชอบรับประทานอาหารนอกบ้านหรือตอนนี้สั่ง Delivery มาทานกันเยอะๆนะคะก็อาจจะมีได้รับสารพิษเข้าร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะอย่างเช่น ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านนะหม้อนะคะลองสังเกตดูว่าเขาใช้หม้อสแตนเลสหรือเปล่าถ้าเขาใช้หม้ออลูมิเนียมเราก็มีโอกาสที่จะได้รับอลูมิเนียมเข้ามาในร่างกายด้วยเช่นกันกระทะนะคะใครชอบกินผัดไทยผัดนู่นผัดนี่นะคะอลูมิเนียมก็อาจจะมาจากยาลดกรดบางประเภทก็ได้นะคะใครเป็นโรคกระเพาะนะคะที่กินสีเป็นนมนมนะคะที่ชื่ออารัมหมิวอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีส่วนผสมของอลูมิเนียมก็ต้องระมัดระวังนะคะ การทำสีผมนะคะการทาเล็บพวกนี้อาจจะมีเรื่องของแคดเมียมหรือว่าตะกั่วก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเรามีสารพิษพวกนี้ในร่างกายเยอะหรือเปล่านะคะเดี๋ยวนี้สามารถตรวจได้นะคะในศูนย์สุขภาพหรือว่าศูนย์ antiaging ตามโรงพยาบาลทั่วไปนะคะซึ่งถ้าใครไปตรวจแล้วพบว่าปรอทหรือว่าสารพิษอื่นๆในร่างกายของเราเนี่ยมีปริมาณสูงนะคะเราก็สามารถเอาออกได้วิธีเอาออกเราก็เรียกว่าการทำ chelation หรือว่าการขับพิษโลหะหนักออกนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะอย่าให้ร่างกายเป็นกรดร่างกายของเราเนี่ยจะทำงานได้ดีเมื่อมีภาวะเป็นด่างอ่อนๆนะคะนั่นก็คือภาวะที่มี พี เอช เจ็ดจุดสี่ นั่นเองนะคะแล้วภาวะที่เป็นกรดนะคะเป็นกรดอ่อนๆลงมาตั้งแต่ เจ็ดจุดสี่ ลงมานะคะ เจ็ดจุดสาม นะคะ จะทำให้ร่างกายของเราเหนื่อยล้าเราก็จะมีอาการเหนื่อยหอบเพลียโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็เป็นภาวะที่ดึงดูดนะคะโรคภัยไข้เจ็บอย่างอาทิเช่นโรคมะเร็ง ซึ่งความเป็นกรดนี้เกิดจากอะไรความเป็นกรดเกิดจากอนุมูลอิสระนะคะภาวะการสันดาปที่มากเกินการทานอาหารบางประเภทที่เยอะเกินการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะการทานน้ำตาลนะคะอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงแล้วก็ให้น้ำตาลในปริมาณที่สูง วิธีการแก้ทำยังไงนั่นก็คือการรับประทานน้ำด่างดื่มได้ทั้งวันนะคะไม่ได้เป็นอันตรายอันที่สองได้แก่กลุ่มที่เป็นผักผลไม้ต่างๆผักสีเขียวต่างๆผลไม้ต่างๆมะนาวนะคะมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะถึงแม้ว่าตัวมะนาวเนี่ยเวลาตัวเขาจะมีรสเปรี้ยวไปไปหยดที่ พี เอช เนี่ยมันจะเป็นกรดแต่เวลาที่รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความเป็นด่างทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสบายขึ้นนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนอะค่ะชอบกินขนมนะคะที่แบบที่คุณหมอแบบที่หมอแนนบอกไปนะคะชอบกินขนมของหวานนะคะเราจะต้องกินผักด้วยนะเหมือนที่หมอแนนบอกเนาะหนึ่งคือช่วย balance ความเป็นกรดด่างสองก็คือช่วยเรื่องการดูดซับน้ำตาลนะคะทำให้น้ำตาลเนี่ยขึ้นช้าในร่างกายของเรานะคะลดปริมาณ glycemic index ลง นะคะข้อที่หกคือฮอร์โมนต้องได้ peak หรือ optimum นะคะ เจ้าฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยนะคะมันคือหัวใจสำคัญที่ชี้ชัดความเป็นเด็กกับความแก่เลยนะคะนะคะในเด็กก็จะมีสูงเต็ม optimum แต่พอเราอายุหกสิบเป็นไงคะ ฮอร์โมน drop ลงทุกวันทุกวันทุกวันนะถ้าเรายังถ้าเราอยากจะสวยดูดีไปนานๆ เราต้องรักษาระดับฮอร์โมนในร่างกายของเรานะคะ ให้อยู่ในระดับที่ดี อยู่ในระดับที่เรียกว่า optimum ไม่แก่แน่นอนนะคะ แล้วพยายาม maintain ระดับนี้ไว้ให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถชนะ กาลเวลาได้นะคะ ไม่สามารถชนะ aging ได้แต่เราสามารถชะลอได้ นะคะ เหนื่อยง่าย ผิวพรรณไม่สดใส เป็นฝ้ากระเป็นแผลหายยากนะคะ อ่อนเพลียง่วงตอนบ่ายร่างกายไม่ฟิต อะไรแบบนี้เป็นสัญญาเป็นสัญญาณของ การที่ฮอร์โมนในร่างกายของเราไม่สมดุลนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงให้เกิดการกระตุ้นฮอร์โมนของร่างกายของเรานะคะ หนึ่งที่สำคัญเลย การกระตุ้นฮอร์โมนทุกอย่างได้ดีที่สุดคือการนอนหลับ ที่ดี หนึ่ง ได้จำนวนชั่วโมงเหมาะสม หกถึงแปด ชั่วโมง สอง หลับสนิท จะต้อง cover ช่วงเวลาในช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งให้ได้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่ง growth hormone ออกมาเนี่ยคือมีความสำคัญกับชีวิตของคนเรามาก ชี้เป็นชี้ตายความเด็กความแก่ได้เลยนะคะ ชี้เป็นชี้ตายสุขภาพที่ดีสุขภาพที่ไม่ดีได้เลยนะคะ ข้อสองทำยังไงที่จะ boost ฮอร์โมนให้ได้ peak ได้นะคะ ก็คือการออกกำลังกาย โดยเฉพาะประเภทการออกกำลังกายแบบ weight training ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือการใช้ supplement ช่วยนะคะ support ฮอร์โมนบางอย่างนะคะ ฮอร์โมนจะได้ peak นะคะ นอกจากนอนดีออกกำลังกายนะคะ รับประทานอาหาร nutrition อย่างสมบูรณ์ หรือว่าการใช้ supplement บางอย่างช่วยแล้วนะคะ จะต้องลดปริมาณความเครียดด้วยนะคะ เพราะว่าความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเรา drop ลงนะคะ ความเครียดคือจะทำลายทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณของคุณ สภาพจิตใจของคุณเช่นเดียวกันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะของกฎเหล็กชะลอวัยก็คือ คิดดีอารมณ์ดีจิตใจดีอารมณ์แจ่มใสนะคะ ที่เรามี ความคิดที่ดีนะคะ เป็น positive mindset นะคะ positive mental health นะคะ มีอารมณ์ดีแล้วก็มีที่พึ่งพาทางจิตวิญญาณที่ดีเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ย มีสุขภาพที่ดีอย่างครบสมบูรณ์สี่ด้านเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย มี ความสวยความสดใสที่ออกมาจากภายในนะคะทำให้เราดูเด็กแล้วก็ดูดีอยู่เสมอนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนซื้อหาอะไรมามาเลยนะคะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินแม้แต่สักบาทนะคะ จบแล้วสำหรับ เจ็ด กฎเหล็กชะลอวัยวันนี้นะคะ หมอก็ตั้งใจว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็จะไลฟ์นะคะ ทุกวันอังคาร สองทุ่มนะคะ ที่เพจ drnancy นะคะ เตรียมคอนเทนต์ไว้ให้มากมายนะคะ ทางด้านสุขภาพความงามนะคะ งั้นวันนี้นะคะ ก็ขอปิดไลฟ์ไปเลยละกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์หมอในวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะขอใช้โอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ ใครคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ ใครอยากมี abundance นะคะ อยากมีรายได้มีความร่ำรวยเพิ่มขึ้นเริ่มต้นกิจการทำการงานใดๆนะคะ หมอเอาใจช่วยขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ทุกคนมีพลังกายพลังใจนะคะ ในการฝ่าฟันทุกอุปสรรคในชีวิตไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ และขอให้ทุกคนสมหวังสุขภาพดีนะคะ แล้วพบกันในไลฟ์หน้านะคะ วันอังคารหน้านะคะ สองทุ่มเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย